ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงรู้จักกันดีสำหรับ ต้นหนุมานประสานกายนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการใช้ของหนุมานประสานกายกันนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณของหนุมานประสานกายใช้รักษาโรคหืดแพ้อากาศขับเสมหะและโรคหลอดลมอักเสบก็จะใช้ใบสดเล็กๆนะครับเก้าใบต้มกับน้ำสามถ้วยแก้วนะครับเคี่ยวให้เหลือหนึ่งถ้วยแก้วรับประทานวันละสองครั้งก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้ใบแห้งชงกับน้ำดื่ม แทนชาหรือใช้ใบแห้งบด เป็นผงผสมกับน้ำผึ้งนะครับหรือน้ำเชื่อม ปั้นเป็นลูกกลอนขนาดปลายนิ้วก้อยนะครับรับประทานครั้งละ สองถึงสี่ เม็ดวันละสองครั้งก็ได้นะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นยาแก้อาเจียนเป็นเลือดใช้ใบสด สิบสองถึงสิบห้า ใบย่อยตำคั้นน้ำสองถ้วยตะไลนะครับรับประทาน ครั้งละหนึ่งถ้วยตะไลติดต่อกัน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เนี่ยนะครับประโยชน์ดีๆของหนุมานประสานกายก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม และที่สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมคนที่เป็นโรคหัวใจไข้ขึ้นสูงและหญิงมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับ